สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะครับผม เบียร์ก็กำลังจะไปสัมภากรนะครับผมนะฮะ ก็รอเพื่อน <laughs> นะครับ เพื่อนก็โดนเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะ เบียร์ก็อยากจะออกมาเตือนนะครับคุณแม่น้องผลไม้ด้วยนะครับนะฮะ เบียร์ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ แม่จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่เบียร์อยากให้แม่นะครับ มองดูลึกๆนะครับ ของคนนะครับที่เข้ามาหาแม่นะครับ ว่าเขาต้องการผลประโยชน์นะครับ เห็นไหม เขายังบอกเลยว่าเขามาอยู่กับแม่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับ เต็มๆครับ ผลประโยชน์เต็มๆนะฮะ ได้คลิป ได้คอนเทนต์นะครับ อาศัยในช่วงที่คุณแม่ดังนะครับ ตอนที่คุณแม่ยังไม่ดัง หรือว่าตอนที่คุณแม่มีกระแสแบบนั้น และเขาไปอยู่ที่ไหน ทำไมเขาไม่เข้ามาหาคุณแม่ตั้งแต่วันนั้น แม่นบ่ครับ นะฮะ และเรื่องที่เขาไปทำงานผูกแขนให้กับคุณแม่นะครับ เบียร์บอกเลยว่าคอนเทนต์นะครับ ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะครับ ทำคอนเทนต์ ถ้าคนมันรักกันจริงนะครับ เขาจะแบบไม่ออกมาด่าคนในครอบครัวของเราหรอกนะครับ ขนาดคนในครอบครัวเขานี่ คนในครอบครัวของเขานี่ เขาก็แบบยังไม่ได้ใส่ใจขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์นะครับ ขนาดแม่ยายนะครับผม คุณแม่ฟังเบียร์ดีๆนะครับ ขนาดแม่ยายเขานะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เข้าโรงพยาบาลนะครับ พอออกมาจากโรงพยาบาล ทำไมเขาไม่จัดงานผูกแขนให้กับแม่ยายของเขา ซึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ทำไมเขามาจัดให้กับคุณแม่ เพราะว่าคอนเทนต์ไงครับผม ทำให้กับคุณแม่มันมีคอนเทนต์ มันได้ตังค์ไงครับ ถ้ามันรักคุณแม่จริงนะครับ มันก็ต้องช่วยผลักดันช่องคุณแม่ ช่วยคุณแม่แชร์นั่นแชร์นี่นะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้แชร์ของคุณแม่เลย มันไปทำแต่ของมันนะครับ แม่ฟังดีๆไว้นะครับ มันไปทำแต่ของมัน แม่สังเกตดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องเชื่อเบียร์ทั้งหมดก็ได้นะครับ มันก็ทำแต่คลิปของมัน ลงแต่ของมัน นี่แหละผลประโยชน์เต็มๆครับคุณแม่ เบียร์จะบอกให้นะครับ ผลประโยชน์เต็มๆนะครับ ที่เบียร์ออกมาพูดนะครับ เบียร์ไม่ได้อิจฉา ไม่ได้แบบจะสร้างให้คุณแม่แตกแยกกับมันนะครับ แต่เบียร์อยากให้คุณแม่ดูพฤติกรรมดีๆนะครับผม ใหม่ๆนะครับ มันก็ดีกับทุกคนแบบนี้แหละ ไปอยู่กับฝั่งโน้นฝั่งนี้มันก็ดีหมดนะครับ พอเราหมดผลประโยชน์แค่นั้นครับ มันก็จะมาแฉเรา พูดใส่เราอย่างนู้นอย่างนี้ สร้างเรื่องมาว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เบียร์ก็กลัว รายต่อไปกลัวว่าจะเป็นคุณแม่นะครับ เบียร์ก็เลยอยากจะออกมาเตือนคุณแม่นะครับ ออกมาเตือน ถ้าคุณแม่ดูคลิปเบียร์นะครับ แม่ต้องคิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะครับ ทำไมเขาไม่พูดแต่สิ่งดีๆ ทำไมเขาต้องแบบไปถามโน่นถามนี่คุณแม่ เพื่อข้อมูลนะครับ มันเอาข้อมูลไปไงครับผม เอาข้อมูลไปสร้างประเด็น ไปสร้างคอนเทนต์ ไปสร้างการด่านะครับ มันไปด่าแม่ มันไปด่าน้องของแม่นะครับ คุณแม่รับได้ไหม มันด่าถึงพ่อถึงคุณยายเลย เอ้า บุคคลนี้มันรับไม่ได้นะครับทุกคน มันรับไม่ได้นะครับ เบียร์อยากให้คุณแม่คิดดีๆนะครับ ก่อนที่คุณแม่จะลึกไปกว่านี้นะครับ เบียร์ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเราก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะครับผม พอเราหมดผลประโยชน์ปุ๊บ ก็มากล่าวหาเราแล้ว เพื่อเขาจะตัดเราไง ตัดเราแล้วก็ไปหาคนอื่น เขาก็มากล่าวหาว่าเบียร์เนี่ยไม่ไปเพชรบุรีด้วย ก็มาคิดว่าเบียร์น่ะอยากได้เงินจาก FC นะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้เคยพูดแบบนั้นเลย เราไม่ได้เคยเอ่ยแบบนั้นเลยนะครับ เขาก็พยายามสร้างเรื่องให้ FC มาถล่มเรานะครับ เบียร์ก็เป็นห่วงแม่ตรงจุดนี้นะครับ ก็อยากจะเตือนแม่นะครับ ขนาดคนในครอบครัวเขา เขายังไม่รักเลยนะครับ เขายังไม่ทุ่มเทขนาดนี้เลยนะครับ ภาษาคนอื่นคนนอก เขาจะไปรักขนาดนั้นเหรอนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคอนเทนต์ของเขา มันคือการหาเงินของเขานะครับ แม่มองลึกๆเลยนะครับ มองดีๆนะครับ มาแรกๆก็เหมือนมันมาหาเบียร์ ก็เหมือนมันไปหาแม่ตอนนี้แหละ มันก็ดีๆแบบทุกอย่างมันนั่นแหละครับ พอหมดประโยชน์แค่นั้นแหละนะครับ แม่ต้องระวังตัวนะครับ เบียร์ไม่ได้บอกว่าให้แม่เลิกคบกับเขานะครับ เบียร์แค่อยากให้แม่ไม่ต้องไปพูดอะไรความลับข้างในให้เขาได้ยินนะครับ แม่ต้องยังไงล่ะ ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะครับ สิ่งไหนไม่ดีเราก็พยายามอย่าพูดกับเขานะครับ เราก็ ปล่อยนะครับ เราก็คบได้ คบได้ แต่ว่าเราไม่ต้องแบบลึกมากนะครับ ลึกมาก เพราะว่ากลัวแม่เสียใจทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นห่วงแม่นะครับ ก็ฝากทุกคนแชร์นะครับ ให้ไปถึงแม่ด้วยนะครับ ให้แม่คิดดีๆนะครับผมนะฮะ แม่จะฟังเบียร์หูไว้หูก็ได้นะครับ เบียร์ว่าพฤติกรรมมันมีหลายๆอย่างใน YouTube แม่ก็เห็นอยู่ตลอดใช่ไหมครับ นั่นแหละแม่ลองคิดดูดีๆนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ